ติดตามความคืบหน้านะคะในสถานการณ์ความรุนแรงระหว่างชนกลุ่มน้อยโรฮิงญากับกองทัพรัฐบาลเมียนมาซึ่งเมื่อวานนี้เราก็เปิดประเด็นไปแล้วว่ามีองค์กรสิทธิมนุษยชนได้นำภาพเป็นหลักฐานคือภาพถ่ายดาวเทียมแสดงให้เห็นว่ามีที่พักอาศัยของชาวโรฮิงญานะคะถูกเผาทำลายหลายหลังคาเรือนค่ะความคืบหน้าล่าสุดเรื่องนี้นะคะปฏิบัติการทางทหารของกองทัพเมียนมาในรัฐยะไข่หรือว่ารัฐอาระกันที่ยังคงบานปลายและตึงเครียดอยู่ต่อเนื่องค่ะมีรายงานการเสียชีวิตของชาวมุสลิมโรฮิงญาจำนวนมากทำให้ตัวแทนเครือข่ายสิทธิของผู้ลี้ภัยและคนไร้รัฐประเมินนะคะว่าถ้าหากความรุนแรงยังไม่ลดลงอาจจะทำให้มีชาวโรฮิงญาลี้ภัยข้ามมายังประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านแถบนี้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะโดยวันนี้นะคะคุณศิววงศ์สุขทวีตัวแทนเครือข่ายสิทธิของผู้ลี้ภัยและคนไร้รัฐก็บอกว่ามีข่าวว่าชาวโรฮิงญาอพยพออกมาแล้วแต่ที่ออกมาเนี่ยยังมีจำนวนไม่มากนักถ้าไปเทียบกับเหตุการณ์เมื่อปี
ค่ะ
2012 ค่ะสาเหตุหลักๆของปัจจัยที่ทำให้ชาวโรฮิงญาอพยพออกมาคือความรุนแรงที่เกิดขึ้นในเมียนมาแล้วก็ยังมีขบวนการนำพาจากประเทศไทยไปรับตัวชาวโรฮิงญามาทางเรือคือรับมาจากรัฐยะไข่เลยค่ะแล้วก็เข้ามาที่ประเทศไทยรวมถึงประเทศอื่นๆในแถบนี้ด้วยเขาใช้วิธีการนำเรือเข้าไปรัฐแต่ว่าเรือเนี่ยไม่ใช่เรือของชาวโรฮิงญาหรือว่าเรือของทางเมียนมานะคะแต่เป็นเรือของฝั่งไทยเนี่ยแหละค่ะรูปแบบนี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 2012 ถึงปี
ค่ะ
2014 แล้วเลยเป็นปัจจัยที่ทำให้จำนวนผู้อพยพเพิ่มขึ้นหลายหมื่นคนต่อปีค่ะ
ค่ะคือทางตัวแทนเครือข่ายสิทธิของผู้ลี้ภัยและคนไร้รัฐก็บอกนะคะว่าปัจจุบันถึงแม้จะมีความสำเร็จเรื่องของกระบวนการปราบปรามในไทยพอสมควรทำให้มีโรฮิงญาออกมาจำนวนน้อยมากแต่ก็ยังมีข่าวว่าจะมีเรือขนาดเล็กจุได้ไม่เกิน 90 คนพาคนออกนอกประเทศมาแล้วนะคะและก็พยายามจะไม่ขึ้นที่ฝั่งไทยแต่ว่าจะตรงไปขึ้นที่มาเลเซียเลยค่ะนี่จึงเป็นแค่การเดินทางแบบผิดกฎหมายแบบปกติมากกว่าแต่เชื่อนะคะว่าระยะต่อไปจะมีแนวโน้มที่ชาวโรฮิงญาอพยพออกจากรัฐยะไข่มากขึ้นเพราะว่าตอนนี้ก็มีเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นและก็ไม่มีใครสามารถเข้าไปให้ความช่วยเหลือได้นะคะ
แต่โอกาสที่จะ อพยพครั้งใหญ่อย่างที่เกิดขึ้นปี 2012 หรือไม่เนี่ย ผมคิดว่าแนวโน้มมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่ง ตราบใดที่พม่ายังควบคุมเบ็ดเสร็จในรัฐยะไข่ ความแรงถูกใช้ต่อเนื่องแล้วก็ไม่มีใครสามารถที่เข้าไปช่วยเหลือได้เนี่ย ภาพตอนต้นที่เราเจอปี 2012 คือเรือขนาดเล็กจำนวนมากหนีออกมาก็มาจมที่ชายฝั่งบ้านเราเนี่ยอาจจะกลับมา ซึ่งนั่นเนี่ยจะเป็นปัญหายากมากขึ้นเพราะว่าเมื่อเรือเขาจม เราไม่สามารถที่จะผลักเขาออกนอกทะเล หน้าน้ำเราได้เราจำเป็นต้องช่วยให้ความช่วยเหลือ
ค่ะคุณผู้ชมคือมีข้อมูลที่น่าสนใจแบบนี้ค่ะทางตัวแทนเครือข่ายสิทธิของผู้ลี้ภัยและคนไร้รัฐก็บอกนะคะว่าคือถ้าไปดูปีที่แล้วมีปัญหาเรื่องของการอพยพชาวโรฮิงญานี่หนักมากรัฐบาลไทยเองก็เคยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเรื่องนี้มาก่อนด้วยถ้าจำกันได้นะคะก็เป็นการประชุมเรื่องของการโยกย้ายถิ่นฐานแบบไม่ปกติในมหาสมุทรอินเดียละค่ะก็เชิญตัวแทนรัฐบาลทุกประเทศที่เกี่ยวข้องมาร่วมหารือกันผลการประชุมครั้งนั้นคุณผู้ชมสรุปออกมานี่ได้ประมาณ 2-3 เรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือฉุกเฉินทุกประเทศเองตอนนั้นก็บอกว่าให้คำมั่นสัญญาจะมีการลงทุนในส่วนนี้แต่ว่าผ่านมาถึงขณะนี้คุณผู้ชมคะยังไม่เห็นกลไกการทำงานแล้วก็ยังไม่มีกลไกฉุกเฉินว่าเมื่อชาวโรฮิงญาขึ้นฝั่งที่ประเทศไหนใครจะลงมาดูแลอย่างชัดเจนด้วย ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะคะคือเรื่องของการจัดตั้งจุดขึ้นฝั่งฉุกเฉินทุกประเทศค่ะทั้งไทยอินโดนีเซียมาเลเซียผลักดันคนเหล่านี้ออกไปสุดท้ายก็มีข้อตกลงกันว่าจะต้องมีการจัดตั้งเป็นจุดแต่ว่าถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีประเทศไหนเหมือนกันที่เปิดพื้นที่ให้จุดเป็นจุดขึ้นฝั่งได้เลยที่สำคัญเลยนะคะกลไกที่จะกดดันให้เมียนมายุติการใช้ความรุนแรงในรัฐยะไข่ยังไม่เกิดขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นการประชุมอาเซียนเองก็ยังไม่สามารถหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดได้นี่คืออีกหนึ่งความล้มเหลวแล้วก็เป็นเรื่องที่ท้าทายมากนะคะนี่เป็นมุมมองของทางตัวแทนเครือข่ายสิทธิของผู้ลี้ภัยและคนไร้รัฐที่ให้ความเห็นนะคะ
ค่ะส่วนความเคลื่อนไหวของประชาคมมุสลิมในประเทศไทยนะคะนอกจากเขาจะนัดหมายรวมตัวกันที่ด้านหน้าสถานเอกอัครราชทูตเมียนมาประจำประเทศไทยในวันศุกร์นี้แล้ว ก็คือจะไปรวมตัวกันเพื่อเรียกร้องให้หยุดการใช้ความรุนแรงในรัฐยะไข่ค่ะล่าสุดวันนี้มีความเคลื่อนไหวนะคะเพราะว่าหลายมัสยิดในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้มีพี่น้องมุสลิมร่วมกันละหมาดอาฮายัตขอพรให้กับชาวโรฮิงญาปลอดภัยแล้วก็ได้รับความเป็นธรรมนอกจากนี้ยังมีกลุ่มมุสลิมที่อยู่ในพื้นที่ชายแดนใต้ออกมาเรียกร้องให้นานาชาติเข้าให้ความช่วยเหลือชาวโรฮิงญาและกดดันให้รัฐบาลเมียนมาให้ความเป็นธรรมกับพวกเขาด้วยค่ะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งมันก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาการค้ามนุษย์ก็ได้อย่างเราเองเนี่ยก็เจอหนักๆเมื่อปีที่แล้วคุณผู้ชมเพราะว่าไปเจอสุสานชาวโรฮิงญาที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาไปเจอ32ศพค่ะแต่ว่าช่วงนี้สถานการณ์ก็ดีขึ้นเพราะว่าภาครัฐก็ปราบปรามอย่างเข้มงวด
เนี่ยค่ะ